สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับแอปและนนท์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่
มาด้าเกษตรนวมินทร์ครับ
ใช่อยู่กันในห้องส่งมอบนะครับ วันนี้รถที่อยู่ข้างหลังของเราจะเป็นรถที่ของน้องนนท์เองลูกค้ามารับพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาแจ้งลูกค้าในเรื่องของ Mazda 2 ช่วงโปรโมชั่นเดือนตุลาคมจะก้าวสู่พฤศจิกาแล้วนนท์
ครับ
แล้วก็มันจะเข้าสู่ช่วงปีใหม่แล้วสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถอยู่ขับรถกลับบ้านไปเยี่ยมญาติหรือไปเที่ยวช่วงปีใหม่ บอกเลยใครสนใจ Mazda 2 ต้องรีบมาจองแล้วนะ
ใช่ครับพี่
เพราะว่าตอนนี้ Mazda 2 รุ่น C เขาบอกจะหมดแล้วใช่ไหมน้องนนท์
ใช่ตอนนี้รุ่น C เริ่มหมดแล้วครับแต่ว่าที่เรามีครับพี่
ใช่ครับ ที่เรายังมีอยู่นะ ใครหาอยู่ทักเข้ามาเลย แต่วันนี้รถที่จะส่งมอบข้างหลังเราเป็นรถ Mazda 2 รุ่นอะไรครับ
เป็นรุ่น S ครับพี่แอฟ
ใช่แล้วก็เป็นสีขาวซีดานนะครับเป็นรถที่น้องนนท์เนี่ยกำลังจะแต่งแล้วเสร็จแล้วพรุ่งนี้ส่งมอบแล้วใช่ไหม
ใช่ซีดานครับ ใช่พรุ่งนี้ส่งมอบแล้วครับ
เดี๋ยววันนี้นนท์กับแอปนะครับจะพาไปดูนะ รถที่เขาจะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเป็น Mazda 2เนี่ยมีอะไรที่เตรียมตัวแล้วส่งมอบให้กับลูกค้าพรุ่งนี้บ้าง
ได้เลยครับพี่
อ่ะเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ มาเรามาดูรถที่นนท์กำลังจะส่งมอบกันดีกว่านะครับซึ่งรถคันนี้เป็น
ครับ
Mazda 2 สีขาว
สีขาวครับ
รุ่น S 4 ประตูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ราคาเต็มเท่าไหร่น้องนนท์บอกลูกค้าหน่อย
ตอนนี้ราคาเต็มอยู่ที่680,000 บาทครับ
สีขาวเพิ่มเท่าไหร่
7,000 บาทครับพี่
7,000 บาทเท่านั้นเป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีที่ยอดฮิตอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีชั้นสีที่แบบหนานะครับ
ลูกค้าซื้อเยอะพี่
แล้วก็เป็นขาวประกายมุกใช่ไหมน้องนนท์
ใช่ครับ
ใช่ครับ โปรโมชั่นตอนนี้บอกลูกค้าหน่อยว่ามีโปรโมชั่นอะไรที่ลูกค้าสนใจครับน้องนนท์
ก็ตอนนี้มีเป็นฟรีดาวน์20%ครับลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเลยพี่แอฟ
จริงปะเนี่ย
จริงพี่
โอ้โห
เยอะเยอะมากพี่
เยอะมากๆ ใช่ครับ คืออย่างนี้ลูกค้าที่กำลังมองหารถน้ำมันอยู่ แล้วเป็นรถ A segment ที่เป็นรถเริ่มเป็น segment ที่เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วย เป็นน้ำมันล้วนนะครับ บอกเลยขอให้ Mazda เนี่ยเป็นหนึ่งในใจของท่านผู้ชมเนาะ เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเขาดีมาก
ใช่ช่วงล่างดีครับ
อันนี้บอกเลยลูกค้าต้องเข้ามาทดลองขับ
จริงๆพี่
ถึงจะรู้ช่วงล่างระบบเกียร์ ระบบความปลอดภัย
ใช่
จัดเต็มในราคา
680,000 บาทครับ
ใช่ครับมาน้องนนท์ด้านหน้านี่รุ่น S มีอะไรที่เตรียมแต่งให้กับลูกค้าบ้างครับ
ก็ตอนนี้เป็นที่ผมแถมให้จะมีเป็นกรอบป้ายทะเบียนครับ
มีกรอบป้ายทะเบียนให้อยู่แล้วเนาะแล้วก็คันนี้ติดฟิล์มเท่าไหร่ครับน้องนนท์
ใช่ครับ ตอนคันนี้เป็น60%รอบคันครับพี่เป็นฟิล์มเซรามิกครับรับประกัน10
60% นะครับ
ปียาวๆเลยครับ
ยาวๆเลยเป็นบอกของเป็นยี่ห้อ
ใช่
Ultimate ใช่ไหมเป็นฟิล์มเซรามิกให้เป็นฟิล์มชั้นดีมีคุณภาพรับประกันให้10
ใช่มีครับพี่
ปี
ใช่ครับพี่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างเนาะว่ามีอะไรตกแต่งให้กับลูกค้าด้วยครับ มาเรามาดูด้านข้างกันบ้างน้องนนท์ก่อนอื่นบอกก่อน
ครับ
รุ่น C รุ่น S เนี่ยแตกต่างกันเยอะมากนะน้องนนท์รุ่น S มันมี option อะไรที่เป็นพิเศษมากกว่ารุ่น C บ้าง
อย่างแรกเลยพี่แอฟรุ่น S นะครับสิ่งที่แตกต่างกว่ารุ่น C ก็คือเบาะปรับไฟฟ้า
Memory ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ Blind Spot Monitor เตือนมุมอับสายตา
มี
Wireless Charger ซึ่งจะมีแค่รุ่น
มีให้
C ครับ
รุ่น S มีให้รุ่น S
รุ่น S ครับขอโทษครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ล้อแม็กครับ
ล้อแม็กด้วยเนาะถ้าเป็นรุ่น C เขาจะเป็นแบบเอาแม็กฝาครอบเป็นสีสัน
ใช่ ใช่
อันนั้นก็แล้วแต่ลูกค้าชอบ แต่ว่าถ้าลูกค้าจ่ายเงินเพิ่มมาอีกนิดนึง ได้รุ่น S เนี่ยบอกเลย option จัดเต็มกว่า
ใช่ออปชั่นจัดเต็มกว่าใช่ใช่ครับพี่
มี paddle shift ให้ด้วยนะน้องนนท์ขับขี่สนุกมากๆนะครับอ่ะเรามาดูด้านข้าง น้องนนท์แต่งอะไรเพิ่มกับลูกค้าบ้าง
คันนี้ผมเคลือบเซรามิก 3M ให้กับลูกค้าแถมเพิ่มไปครับขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็
นี่เงาวับเลยนี่ไปแตะเขาไม่ได้นะเนี่ยครับ
ใช่เงาวับเลยครับใช่ใช่นี่พี่แอบดูสังเกตที่สีมันมีเป็นเกล็ดกากมุกเพชรเพชรมันแล้วเวลาออกแดดพี่มันจะสว่างเตะตามากเลยพี่
ใช่ใช่แล้วยิ่งเป็นสีขาวที่เป็นสีพิเศษที่เพิ่มเงินเนี่ยบอกเลยขัดเคลือบออกมาเนี่ยสวยงามมากๆแล้วก็มีอะไรแถมให้กับลูกค้า
ใช่ใช่พี่ แล้วก็มีเป็นคิ้วกันสาดของแท้จาก Mazda ครับซึ่งของแท้จาก Mazda ข้อดีคือใช้ไปจะไม่ม่วงแน่นอนครับใช่ครับ
ใช่ไหมนี่เลยลูกค้าสังเกตง่ายๆนะ กรอบชุดคิ้วกันสาดของ Mazda เนี่ยของแท้เนี่ยมันจะเรียบสวยเนาะแล้วมันจะลงตัว
ตัดลมได้ดีครับ
ใช่มันลงตัวแล้วเวลาขับเนี่ยมันรู้เลยพี่มองเห็นรู้เลยว่าอันไหนชุดคิ้วกันสาดแท้หรือเทียมใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ของเราแถมของแท้ให้ลูกค้าเลย
ของแท้ให้ครับ
โอ้โหเซลล์นนท์จัดให้เต็มเลยเนาะ
ให้เต็มข้อครับ
มาเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในบ้างที่แบบว่าเตรียมตัวส่งมอบกับลูกค้าด้านในห้องโดยสารมีอะไรบ้างอ่ะกล้องตามไปดูเลยน้องนนท์อธิบายหน่อยครับด้านในลูกค้าสะอาดไหม
สะอาดเอี่ยมอ่องมากเลยครับ อันนี้ให้ช่างล้าง
นี่
แล้วก็ดูดฝุ่นภายในให้เรียบร้อยแล้วครับบงเบาะอันนี้คือยังคุมให้เหมือนเดิมครับ รถใหม่ป้ายแดงต้องคุมครับ
ใช่ เปิดมามีกลิ่นใหม่
ใช่กินใหม่มากๆครับ
มากๆเลยเนาะ เดี๋ยวให้กล้องลองจับไปดูซินี่คือติดฟิล์ม 60% ใช่ไหมนนท์
ใช่ครับ60% พี่
เดี๋ยวกล้องลองดูซิว่าฟิล์มข้างในมองจากข้างในออกไปข้างนอกมันก็อาจจะมีความมืดนิดนึงสำหรับลูกค้าต้องการความเป็นส่วนตัวเนอะอาจจะติด60รอบคันอันนี้ผู้หญิงขับก็จะปลอดภัย
ใช่ครับ ใช่ปลอดภัยครับ
ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของบางคนที่สายตาไม่ดีหรือเป็นมือใหม่หัดขับก็อาจจะติด บันหน้า 40ก็เอาอยู่เนาะรอบคัน 60นะครับก็จะเป็นมาตรฐาน
40 ก็ได้ครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
โอเคครับ โอเคนี่ก็คือรีวิวนะครับการเตรียมตัวรถส่งมอบให้กับลูกค้าของน้องนนท์นะครับก็วันนี้ลูกค้าสนใจนะครับรถ Mazda นะครับ Mazda 2 โปรโมชั่นมีอะไรย้ำให้ลูกค้าอีกทีนึงครับน้องนนท์
อีกรอบนะครับโปรโมชั่น Mazda2 ตอนนี้มีเป็นฟรีดาวน์20%พี่แอฟ
คุ้มมากมีแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะฟรีค่าแรงเช็คระยะมีรับประกั่นคุณภาพรถยนต์ให้แล้วก็มี
เยอะมากครับพี่ ถูกต้องครับ ใช ใช่ครับ
ช่วยเหลือ24ชั่วโมงให้3 ปีใช่ไหม
ใช่ 3 ปียาวๆเลยครับ
บอกเลยลูกค้าฟรีดาวไปเลยคุ้มมากๆไม่ว่าจะเป็นอาชีพ
พนักงานบริษัท
ครับ
ค้าขายธุรกิจส่วนตัว
ครับ
หรือไลน์แมนก็สามารถซื้อได้เช่นกันครับ
ใช่ใช่ทำได้หมดเลยใครที่กำลังมองหารถนะ บอกเลยตัดสินใจมาดู Mazda ให้เป็นสักหนึ่งตัวเลือกเนาะรับรองจะไม่ผิดหวังนะครับเข้ามาทดลองขับทดลองกันได้ก่อนที่โชว์รูม Mazda เกษตรนะครับยังไงวันนี้แอปกับนนลาไปก่อนนะสำหรับลูกค้านะครับสนใจอย่าลืมทักมาหานะครับเรายินดีดูแลได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอปกับนนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ